เจฟคะเป็นไงบ้างคะงานเขาดาวน์
ครับผม ก็ดีครับผมที่อยากจะได้แบบใช้ช่วงเวลาปลายปีกับคุณสาวทุกคนเนาะที่นี่เพราะว่าจริงๆในช่วงปีใหม่เราก็ไม่อยู่ไทยนะฮะก็มีโอกาสไปที่เกาสงนะครับผมก็เลยเป็นโอกาสที่เราจะได้มาใช้ช่วงเวลาที่เขาดาวน์แบบ ก่อนเขาดาวน์สัก2วันเขาดาวน์หลอกๆนะฮะกับผมเองครับผม
เขาหลอกๆแต่โดยปกติแล้วความพิเศษของเขาดาวของเจฟแต่ละปีเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆปีที่แล้วเราจะได้แบบเขาน์ดาวน์กับเพื่อนๆนะเป็นบนเวทีอะไรเงี้ยเป็นปีนี้เป็นครั้งแรกที่เราเขาน์ดาวน์แบบหลายๆที่ <chuckles> หลายๆที่อันนี้เขาน์ดาวน์ก่อนแล้วก็มีเขาน์ดาวน์ที่หลายประเทศอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เขาน์ดาวน์ต่างประเทศด้วยครับ
หลายๆที่ แล้วแต่เตรียมตัวแล้วใช่ไหมว่าคือปีนี้ต้องมีคนขอให้อวยพรปีใหม่เยอะแยะ
ก็จริงๆผมเตรียมมาแล้วผมเตรียมให้ทุกสื่อแล้วไม่เหมือนกัน
เอาจริงเหรอ
<laughs> เพราะครั้งที่แล้วแบบเยอะมาก
เดี๋ยวมีคนเช็คเดี๋ยวมีคนเช็คนะห้ามซ้ำ
ครับผมครับผม ครับ
ห้ามซ้ำแล้วโชว์เป็นยังไงบ้างเตรียมโชว์อะไรยังไงบ้างคะ
ครับ เตรียมจริงๆเตรียมโชว์แบบจริงๆทุกโชว์ผมไม่อยากให้มันเหมือนกันอยู่แล้วโชว์เขาดาวก็จะไม่เหมือนกันโชว์เขาดาวก็จะมีความด้วยความที่อย่างเราจะเห็นว่า stage มันเป็น360องศาใช่ไหมครับก็แค่นั้นก็มันแล้วอะรู้สึกว่ามันแบบมันไปได้ทั่วถึงจริงๆอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอดูว่าเป็นไง
วันนี้ก็โชว์พลังเสียงด้วย
<laughs> ครับผม
มันจะเป็นโชว์พลังเสียงหรือจะเป็นความสนุกอะไรแบบแนวไหนของเจฟวันนี้
มันก็จะเป็นความสนุกในสไตล์ของผมอะฮะมันก็ไม่รู้ว่าสนุกยังไงต้องมาดูเอง
อ่า
ครับผม
อ่ะถามอัปเดตงานเรานิดนึงดีกว่าปีหน้ามีอะไรบ้างเอ่ย
ครับ ปีหน้าก็จะมีหนังนะครับผมชื่อ The Marriage ครับผมแล้วก็จะมี อัลบั้มแล้วก็มีทัวร์ที่เป็น6เมืองครับผมแล้วก็ จะเป็น ตอนช่วงเดือน3ก็จะมีซีรีส์กับน้องบาร์โค้ดชื่อ Together ครับ
อ่าฮะ งานแน่นตลอดปีอีกแล้ว
ก็โอเคครับใช้ได้ฮะ
แต่ที่สำคัญก็คือไปแบบมี world tour ด้วยใช่ไหม
ครับผมใช่ก็เรียกว่า Asia tour
เอเชีย
ไปเมืองนู้นเมืองนี้ครับผม
เตรียมอะไรยังไงบ้างเอเชียเราพร้อมถึงแค่ไหนแล้ว
ก็เราตอนนี้ช่วงเตรียมตัวแบบเรื่องทัวร์ก็จะมีเยอะนิดหน่อยเรื่องรายละเอียดทัวร์เพราะว่าในแต่ละโชว์อะเราก็แบบอยากให้มันพิเศษอะไรเงี้ยแล้วก็ แต่ละโชว์ก็จะต้องมีความพิเศษของมัน พอเราไปแต่ละเมืองเนาะมันจะมี culture ที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็อยากจะแบบให้มันออกมาดีที่สุดครับ
โอ้ยแสดงว่าเราดูเลยแต่ละประเทศเนี่ย culture ยังไงแล้วเราเตรียมไปตามนั้นเลย
ก็จริงๆก็ตามเมืองที่ไปเนี่ยตามเมืองที่ไปแบบเพราะว่าคือ สวัสดีครับผม <laughs> ครับผมก็นั่นแหละอยากให้มันพิเศษในทุกที่ที่ไปมากกว่าแบบเราไปแบบรู้สึกว่าอันนี้ต้องเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยครับผม
ไปกี่ที่คะเอเชียทัวร์6เมือง
6เมืองครับผม ใช่
เตรียมสวิตช์ผสมภาษาใดๆเลย
ก็พยายามฝึกไปแล้วเพราะว่าแต่ละภาษาก็มีความยากในของมันแต่ว่าเวลาเราอยู่บนเวทีเราก็อยากจะสื่อสารกับเขาในภาษาที่เขารู้สึกคุ้นเคยอะไรเงี้ย
เราคล่องภาษาไหนสุดที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษภาษาไทย
ไม่ใช่ภาษาอังกฤษโอ้โฮ นี่ผมไปอินโดมา ไปจีนมาผมว่าจีนน่าจะได้แบบ
อ่า
ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
อ่าอันนั้นคุณก็ต้องชินอยู่แล้วไหม
ถ้าถามว่าห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ยพอได้
เอ้ย <laughs> เออประโยคไหนเด็ดๆประโยคเด็ดๆของเราเลยแต่ละ
ครับผม เชื่อสัวใจไหนห้องน้ำอยู่ไหน นะครับผม
อันนี้คือเรื่องจริง
จริงๆแบบชานเต้าอะไรแบบว่าอาหารมาแล้วอะไรเงี้ยตอนอยู่ในหอพูดบ่อยไงอะไรเงี้ยครับผม
สำคัญสุด
ครับ
ต้องมีคำพิเศษหรือเปล่าเหมือนเวลาศิลปินแบบว่าต่างประเทศมาไทยเขาต้องให้พูด
ครับผม
แบบว่าคำไทยตอนนั้นที่กำลังฮอตๆอะไรเงี้ยเออเราเตรียมไหมว่าเดี๋ยวเผื่อต้องไปโดนเจอพูด
ครับผม ก็ต้องมีนะผมคิดว่าต้องมีนะแต่จริงหัวไอ้หนีเหมือนไปก็จบเลย
<laughs> เออชนะทุกสิ่งใช่ป่ะ
ครับผม
อ่าฮะทำอัปเดตซีรีส์นิดนึงสิพอเราใกล้ที่จะแบบเหมือนแฟนๆรอคอยเนาะอันนี้ก็คือได้ดูแน่นอน
ครับ ได้ดูแน่นอนแล้วก็จริงๆเมื่อวาน เพิ่งถ่าย MV เพลงใหม่จบด้วยครับผมก็เป็น MV เพลงที่แบบมีความเป็น cinematic มากอะมีความเป็นหนังมาก
อ่า
แล้วแบบเราอยากให้ทำมันเป็นแบบหนังจริงๆแบบรู้สึกว่าเหมือนดูหนังเรื่องนึงอยู่อะไรเงี้ยแต่ในขณะใช่เพราะด้วยความเพลงมันมีความ
ยิ่งใหญ่แน่นอน
cinematic มากอะไรเงี้ยมีความเป็นหนังมากก็เลยอยากให้มันแบบเข้าคู่กันไป
อ่าฮะแต่ว่าก็คือถ่ายที่นี่จริงๆคือเป็นเพลงของซีรีส์
ถ่ายที่นี่แต่จะดูเหมือนว่าเอ้ยถ่ายที่ไหนกันแน่มันมีที่แบบนี้อยู่ด้วยเหรออะไรเงี้ย
หนาวอะไรอย่างนี้เลยเปล่าหนาวเลยเปล่า
หนาวเลยครับแต่ว่าอากาศไม่ได้หนาวขนาดนั้น
เออแต่ว่าเราวันนี้แต่งหนาวเต็มที่
แต่มีความหนาวแต่มีความไม่หนาวเหมือนกัน
เอ๊ะ
เอ๊ยยังไงต้องไปดู
แสดงว่าอันนี้มีหลายเพลงซีรีส์นี้มีหลายเพลง
มีเมื่อวานถ่ายไปเพลงเดียวครับแต่ว่าจริงๆเพลงเนี้ย MV เนี้ยมันจะมีความเชื่อมโยง ไปสู่ทุกสิ่งอะไรบางอย่างอยู่นะฮะต้องลองดู
อ่าฮะพิเศษแน่นอน
ใช่ครับผม
แล้วภาพยนตร์ล่ะคะ
ภาพยนตร์ก็เหลือเดือนหน้าไปถ่ายก็จะจบภายในเดือนหน้าครับผมแต่ว่าคือเดือนหน้าก็คือเต็มเดือนเลยทั้งเดือนเราก็ไปอยู่คือนี่คือโดนแดดเผาผลาญมากตอนไปดอยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันแบบมีความเป็น exotic มันมีความเป็นไทยแบบจัดๆอะไรเงี้ยเราก็จะได้ความเป็นแบบอะไรตรงนั้นอ่ะซึ่งผมชอบมากๆมันมีความแบบ คือเขาเรียก culture อยู่ในสายเลือดอะไรเงี้ยในหนังเรื่องนี้นะแต่ในขณะเดียวกันก็เล่าเรื่องที่ modern มากๆเหมือนกัน
character เราในเรื่องเป็นยังไงบ้างคะ พูดได้หรือยังพูดได้หรือยัง
character พูดไม่ได้แต่ว่า feeling จะ dark dark หน่อยมันจะมีความ dark มันจะมีความสู้อะไรบางอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งอะไรบางอย่าง
พ่อหนุ่มแสนดีไมโครเวฟก็คือไม่เห็นแน่นอนในนี้
ไม่มีเลยครับผมอันนี้คือ dark สุดๆเลยฮะ
อ่าฮะก็ท้าทายเรา
ก็ท้าทายแล้วก็มันมีความแบบประเด็นสำคัญในสังคมที่อยากจะพูดถึงอะไรเงี้ยที่ผมอยากจะพูดถึงซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากที่อยากจะที่มีโอกาสได้พูดเรื่องนั้นในหนังเรื่องนี้
ก็เป็นสิ่งที่เจฟอยากจะได้เรื่องนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่
มันจะแบบว่าเราจะรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยคนจะติดภาพเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะโดยปกติเราเป็นหนุ่มแบบอบอุ่น
ครับผม
เออ
ผมดูหมอบุญแล้วครับผมไม่ใช่นะฮะ
ตอนนี้ต้องอบอุ่นแล้วล่ะ
ผมไม่เป็นวายร้ายนะครับผม
เออ
เออ ผมว่ามันจะไม่ติดเลยมันจะไม่เห็นผมในเรื่องนี้เลยมันจะเห็นแค่ เกือบพูดชื่อแล้วตัวละครแล้วมันจะเห็นแค่ ตัวละครตัวนั้นนะที่อยู่ในเรื่อง
กลัวคนจะเกลียดไห
ไม่เกลียดหรอกครับ แต่เกลียดใครต้องไปดูอีกทีว่าเกลียดใครในเรื่องนี้
เอ้ยเอาแล้ว
ครับ
เจฟถามเรื่องนี้นิดนึงสิแมวเห็นเรานี่คือเป็นแบบว่าพ่อหนุ่ม YouTube เรื่องนี้เนาะรักแมวตอนนี้กี่ตัวแล้วคะ
ครับ 14ตัวแล้วครับตอนนี้
เรามีเวลาอยู่ไหมแมวคิดถึงไหม
ใช่ ไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับแมวเท่าไรเพราะว่า เราไปนู่นปีนี่นั่นบ่อยอะไรเงี้ยก็เลยแบบอาจจะไม่ได้มีเวลาอยู่กับน้องมากแต่ว่าก็อย่างน้อยก็ยังมีเวลากลับมาบ้างนู่นนี่นั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ดีครับ
จะงอกอีกไหมคะจะงอกไปกว่า14
พอแล้วผมไม่ไหวแล้ว
แพ้จะแพ้หรือเปล่าเราแพ้อะไรเราแพ้อะไรเรื่องเนี้ย
ไม่ไหวแล้วจริงๆยอมแพ้ คือผมแพ้ความน่าสงสารอะอย่างตัวล่าสุดอะไรเงี้ยเขาเป็นแบบแมวพ่อพันธุ์เอ๊ยแม่พันธุ์ที่แบบพอเหมือนฟาร์มเขาใช้เสร็จอะเขาก็ทิ้งมันอะไรอย่างเงี้ยเราก็สงสารแล้วก็แก่มากแล้วหายใจก็ไม่สะดวกเราก็รู้สึกว่าเออมันไม่มีใครรับน้องไปเลี้ยงแน่เลยเราก็รู้สึกว่าเออน่าสงสารก็เลยรับมาเลี้ยง
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคือจริงๆแล้วคือแมวเราอะคือรับอุปการะซะส่วนมากใช่ไหมคะ
ทุกตัวครับ
ทุกตัวเลยไม่มี
ใช่มีแค่ตัวที่คลอดใหม่
เราซื้อเองเลยหรืออะไรเลยอะไรเงี้ย
ไม่มีซื้อผมไม่เคยซื้อมา
ทำไมอะทำไมเราแพ้อะไรขนาดนี้อะพี่เจฟ
ผมไม่ได้คือจริงๆผมไม่ได้อยากเลี้ยงสัตว์ แต่ผมสงสาร <laughs> ผมเลยเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยมันพอเลี้ยงตัวแรกปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นรู้สึกว่าเออมันมี feeling นั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นเลี้ยงไปเรื่อยๆเลยทีนี้
คือแบบว่าพอเห็นอย่างนี้แล้วไม่ได้ต้องช่วยใช่ไหม
ใช่ๆ
อ่าฮะแล้วแบบว่าคอเคลียร์ไหมแมวมาคอเคลียร์อะไรเงี้ย
อ๋อน่ารักมากคอเคลียร์ไม่ตั้งแต่ตื่นเช้าจนออกจากบ้านคืออยู่ทุกจุดของบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เวลาแบบว่าเราแบบไปที่อื่นหลายๆวันคิดถึงไหม
ก็คิดถึงนะ
เราอยู่ด้วยกันบ้านอยู่ที่บ้านไหมคะ
เราอยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกันก็คิดถึงนะแล้วก็ใช้เวลากับเขาอะพอได้กลับมาทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดว่าไปหลายๆวันคิดถึงแล้วมีตัวโปรดไหมคะ
ไม่เอาไม่พูดเดี๋ยวตัวอื่นน้อยใจ
เดี๋ยวอันนี้ปิดไปให้แมวตัวอื่นดู
<laughs> มีแบบ ไดจิมั้งเพราะอยู่ด้วยกันมานานมากอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็เป็นแมวคุณปู่แล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบไปช่วยเขามาเองจากโดนหมาฟัดอะไรเงี้ยหน้าบ้านอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออผูกพันอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเราจะรอดูว่าปีหน้าจะงอกเกิน
พอแล้วปีหน้าพอแล้ว
อ่ะไหนๆบอกว่าเตรียมมาอวยพร
ครับผม
แตกต่างกันเริ่มเลยค่ะ
ครับผมก็ แตกต่างคือให้บอกทีละอันแล้วก็ค่อยไปอย่างงี้เหรอ เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆใน ปีใหม่ปีนี้นะครับแล้วก็ขอให้กินเงินนะครับผมได้เงินนะครับแล้วก็ได้คนใส่ไปด้วยครับผมเฮ้ย
เออ
นะครับก็ขอให้ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีไม่ว่าจะทำเรื่องอะไรก็ขอให้สำเร็จแล้วก็ขอให้ปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆสื่อเองหรือว่าคนดูที่อยู่ทางบ้านคุณวันเสาร์เองก็ตามขอให้มันผ่านพ้นไปแล้วก็ขอให้ยิ้มได้ในทุกๆวันครับผม Happy New Year แล้วก็เคานต์ดาวน์กันล่วงหน้าเลย3 2 1 0 Happy New Year ครับ
ฝากถึง inter fan หน่อยแล้วกันค่ะ
อะไรนะครับ
อวยพรถึง inter fan หน่อย
So I just want to say Happy New Year to all you all and just want to say thank you for all your support. I wish you the best in everything that you do and please enjoy your everyday life and you appreciate everything. Smile more and happy more in every day of yours and Happy New Year.
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ